นี่ครับผม เริ่มดำเนินการตัดตัดแต่งนะครับรากนะครับนี่รากยาวมากเราต้องตัดแต่งแล้วก็ใช้ปูนขาวนะครับทาแผลนะครับอันนี้ต้องอันนี้ก็ต้องตัดเหมือนกันครับ ตัดให้เขาแตกใหม่ครับ อันนี้รากยาวมากใหญ่มากครับ เรียบร้อยครับ <coughs> ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับตกแต่งราก นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดแต่ง นะครับกิ่งเขานะครับ